ก็ สวัสดีครับ ผมก็จะมา ครั้งนี้คลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ ไม่ใช่สิ มาบอกและแนะนำโปรโมชั่นนะครับ คือครั้งก่อนผมแนะนำโปรโมชั่นเรียนฟรีไป แต่ครั้งนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาใช้ Twitter ใช่ครับ คือผมเปลี่ยนมาใช้ Twitter ตัวนี้ ซึ่ง ผมบอกเลยว่า มันไม่ work ครับ ใช่ คือ ผมไม่ได้ลองเดือนหนึ่งนะ ผมมันมีให้ลองประมาณ7วัน ผมก็เลยลองใช้ไปก่อน7วัน เดี๋ยว ผมคิดว่าเน็ตอาจจะวิ่งก็ได้ แต่สิ่งที่ได้มาคือมันค่อนข้างจะ มัน ค่อนข้างพูดยาก มันมีความแรงไม่เท่ากับโปรเรียนฟรีด้วยซ้ำ ซึ่งไม่ลื่นไหลเลยนะครับทุกคน อันนี้ผมบวกโปรนี่ไปแล้วด้วย ไอ โปรเพิ่มเน็ต ความเร็วนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้โปรเพิ่มเน็ตผมมันตีกันหรือเปล่า เพราะว่ามันค่อนข้างจะช้ามาก ไม่ได้เร็วเลยอะแล้วมัน สำหรับทุกคนอะอาจคิดว่ามันก็กำลังแรงพอดีไงแต่สำหรับผมอะมันต้องแบบแรงจุใจต้องแรงแบบโคตรๆอะ เหมือนโปรเรียนฟรีอะ คือมันแรงแบบนั้นไง โปรเรียนฟรีอะแค่เรื่องแค่นี้มันก็วิ่งถึง แบบมันวิ่งเยอะมากอะมันวิ่งเร็วสุด ผมไม่แน่ใจด้วยว่ามันรองรับเท่าไหร่ ความนี่มันนะเดี๋ยว ปิดเสียงก่อน แต่โปรเรียนฟรีแน่นอนอยู่แล้วครับคือมันจะรองรับเปิด พันกว่าถ้าว่าเป็นคนที่มีการ์ดจอดีๆนะ700ครับ เรียบร้อยครับ700มันปรับมา400เลย เดี๋ยวดิ วิ่งละ 2.4M เอ้ย 2.2M นะครับ 2.3M ก็ได้ครับมันก็ได้นะ ถ้าเอาไว้ดูนะ ถ้าเล่นเกมผมไม่แน่ใจผมไม่เคยลองเลย คลิปน่าจะมีประมาณนี้ครับไม่ได้ยาวมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรจริงๆครับช่องนี้ คลิปก็ไม่ได้ยาวครับ อาจจะทำแบบประมาณนี้ มาทดสอบโปรทวิตเตอร์ ในคลิปนี้ของผมก็จะมาบอกโปรต้องห้ามนะครับ อย่าไปหาสมัครเลยนะโปรต้องห้าม ได้แก่โปรตัวนี้นะครับไอตัวนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะปิดตอนไหนนะ มันเสี่ยงปิดอยู่ แล้วมันก็ไม่ได้แรงเลย โปรทวยดี ไม่มีแล้ว โปรเกมมิ่ง ตัวนี้ก็ไม่แนะนำครับ ไม่คุ้ม มีก็จะมีโปรเรียนฟรีกับโปรทวิตเตอร์ผมแนะนำเป็นโปรเรียนฟรีจะดีกว่า โคตรแรง ผมว่าในนี้น่าจะชัดเจนกว่าในนี้มันมีทุกโปรนะ แต่ว่าผมไม่ใช้นะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ มันเป็นไรมันไม่รู้ Twitter X คือแรงมากอะถ้าว่าใช้ในนี้ผมว่า ส่วนโปรซูมเนี่ย เหมือนมันจะปรับใหม่แล้วนะทุกคน เมื่อก่อนผมใช้โปรนี้ประมาณความแรงโคตรน้อยอะมันไม่ได้แรงมาก เหมือนมันจะปรับใหม่นะ ผมยังไม่เคยลองเลย แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะลองมาก มันแพงด้วย ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มราคาหรือเปล่า เนี่ยไอโปรกันรั่วไอโปรตัวเนี้ยกันรั่ว64อ่ะ เนี่ยที่ผมกดซื้อเอ้ยที่ผมกดสมัครเข้าไป speed 500K ครับมันจะเพิ่มความแรงนะ ขนาดมีโปรกันรั่วเสริมทวิตเตอร์ X อ่ะมันยังไม่ได้แรงอ่ะ ถ้าเอามาใส่กับโปรเรียนฟรีนี่น่าจะสุดยอดเลย ก็จะมีงานแนะนำแค่นี้ครับ ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก โอเคครับ